Step การกินชาบูที่ถูกต้องนะครับ อย่างแรกนี่เลยครับ หัวใจสำคัญ กระเทียมครับ ใส่ไปเยอะครับ มันจะหอมขึ้นมาทันทีครับ step สองครับไข่ดิบครับ ใส่ไปในตะแกรงครับ ร่อนครับ ตองครับ ตอนนี้น้ำซุปมันจะข้นแล้วก็หอม นัว ดูครับดูน้ำซุปครับ ปึ๊บ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงโอเค
นี่ครับ ไข่แล้ว ปึ๊บ เห็นไหมครับ ครับ ครับ oyster เกาหลีครับ แล้วครับคุณผู้ชมที่ดูไม่ทันครับ เออครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ